ค่ะสามยอดอุดรธานีช่างตุ้มสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ลูกค้ามาจากสกลนครนะคะ เอาเครื่องมาซ่อมนะคะ เป็นแบรนด์สีแดงนะคะ เครื่องช่างลองเปิดดูแล้วนะคะ อาการเป็นยังไงบ้างคะช่างจะได้เปลี่ยนอะไรบ้างคะ
ก็หนึ่งน่าจะได้เปลี่ยนแกนกับลูกปืนด้วยแหละครับ แล้วก็มีลูกปืนโมเล่แตก ไม่เกาะ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะตัดตัวควบคุมความร้อนออกให้ด้วยเลย นะครับ จัดเข้าระบบไปเลยเครื่องนี้นะครับลูกค้ามา
ก็เปิดเครื่องดูเมื่อกี้เสียงดังมาก
ใช่
เดี๋ยวจะตั้งศูนย์การสั่นให้ใหม่ด้วยนะคะ เปลี่ยนแกนลูกปืนนะคะ จัดเข้าระบบงานหนักแล้วก็ ตัดควบคุมความร้อน ตัด
เอาให้จบเลย
ใช่ไหม เอาให้จบเลยทีเดียวนะคะ
ทีเดียว
ลูกค้ามาไกล จะได้ทำครั้งเดียวไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวช่างทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิป ให้ดูกันอีกรอบนะคะ
อันนี้
ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาที่เม็ดงามไปกว่านี้อีกเพราะทำนี่ก็อันนี้คือแกนไม่ลูกปืนไม่ทั้งหมด ระบบสีไม่
ตัวนี้มีเปลี่ยนแกนนะคะ ลูกปืนแล้วก็มีชุดล็อกตะแกรงนะคะ
เอาไม่ผมก็จะหัวต่างๆว่า ว่าเครื่องอีก
แล้วก็ เปลี่ยนหน้าแปลนเป็นแซม3ระบบขัดแซม3ไปเลยนะคะ เป็นระบบ จัดเข้างานหนักไปเลยนะคะแล้วก็มีเปลี่ยนโมเล่นะคะ
อันนี้ว่ายัง เขา
ตัวเล็ก
ว่าฟังเสียงมอเตอร์ที่เขาว่าเขาไหล
แล้วก็แก้ไขมอเตอร์นะคะ จะเปลี่ยนเป็นคาปาสตาร์ทแล้วก็
ถ้าเราขอแค่ว่าไฟระบบเขาให้มันนั่น
ตัดควบคุมความร้อนออกค่ะ
แรกๆก็ต้องไปสนใจมันออกมาแบบผมเนี่ย
คุณพ่อมาจากสกลนครนะคะ
นะครับ ขอมือเป็นยังไง
ขอบคุณมากๆนะคะ
ถ้าเกิดว่าเขาห้องหอนไหลเขากับว่าหอนต่อไม่
ที่เอาเครื่องมาส่งที่ร้านเอาเครื่องมาซ่อมที่ร้านค่ะ
หอนต่อไม่ในบางท่านบอกว่ายังไม่ลองมาใหม่
เขาไหลเร็วกว่าเก่าว่ะพ่อ
ไหลเร็วกว่า
ไหลเร็วกว่าเก่า
มันเริ่มโล่งโตมันมีง่าม แอนไม่ใช่เป็นตรงกลางแต่เข้าแต่ตรงกลางมันตั้งแต่ตรงกลาง ตรงนี้เลย
ค่ะข้าวเป็นข้าวใหม่นะคะ สีรอบเดียวได้เลยค่ะ กับ การใช้หน้าแปลนแซม3 นะคะตัวนี้ปัญหาน้อยค่ะ
ถ้าเป็นว่าไปเหมือนกับว่าไร อันนี้ไปเหมือนได้ครับ
จบทุกปัญหานะคะสำหรับระบบขัดหน้าแปลนค่ะ
ไปเหมือนเลย เข้า เขา กับไปมันรับระบบถึงไงมันจะไปมันติดเรื่องอะไรครับไปให้มันทันระบบสีผมเลย อันนี้ว่าเขาเริ่มเม็ดโลกโตขึ้นเรื่อยๆครับ เวลาบางทีสกปรกเนาะก็เอาเมื่อลูกออก เอาเมื่อลูกออกครับมันจะเป็นยางออกพอดีมันเป็นยางออกมันจะอยู่เขาครับเพื่อนเองมาก่อนเนี่ยคือเขาครับ อันนี้ตะแกรงด้านในครับผมก็ใส่ของเขานะครับใส่ของไม่ให้ผมก็เปลี่ยนตะแกรงเด็ก วันนี้มันจะเป็นล็อกเวลาพอถอดครับคือตัวออกมาครับ พอดึงตัวนี้ออกมามันจะเป็นล็อกมาเลย มันจะเป็นโค้งออกมาเลย เนี่ยผมจะเฮ็ดล็อกไปแบบนี้ออกมาเลยแม่นครับ ผมจะเฮ็ดล็อกไปแบบนี้ดึงว่านี้ออกมาเลย เอามันเวลาพอเปลี่ยนมันก็แบบ ถอดไอ้พวกตัวโยกของให้นะครับถอดออกแล้วก็เอาออกมาใส่เราไว้จะไปซื้อครับผมที่เขาใส่ แม่ครับ ไม่เป็นเขา แบบแท้ แล้วมันไงนะครับ
ข้าวยังเป็นข้าวใหม่อยู่นะคะตากยังไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเม็ดข้าวก็โอเคอยู่นะคะ
ถ้าเกิดว่าพ่ออยากคัดในงานพ่อเอาไว้ตกข้างในครับ ส่วนมากผมปล่อยไหลผ่าน แค่สองสามรอบอย่างเงี้ย
ค่ะเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ท่านที่เอาเครื่องมาซ่อมที่ร้านนะคะหรือว่าจะส่งเข้ามาซ่อมที่ร้านนะคะ
อันนี้ปัญหาจุกจิกว่าครับ ปัญหาที่ผมแตก
เรา
ผมมีปืนปืนแตกแล้วครับผมว่า
รับซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ มีอะไหล่จำหน่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อเช่นกันค่ะ
ระบบนี้ผมมั่นใจอยู่แล้ว
ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากจะซ่อมเครื่องหรือว่าอยากจะได้อะไหล่ตัวไหนนะคะ
ว่าระบบ
สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0951697772 ได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ
แต่ว่าถ้าแบบนี้เอาไปอีกระยะยาวเลย
ไม่ว่าคุณนะคะซื้อเครื่องสีมาจากที่ไหนนะคะเรา
ต้อง ผมใส่อยู่ว่าใส่อยู่6 ปีผมก็ไม่ได้เปลี่ยน
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมมากๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดมันเป็นการแบบนี้ ผมว่ามันเป็น